สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวแร็คหลังคากันค่ะ คันนี้เป็น Volvo นะคะ เป็นรถรุ่นที่มีราวหลังคาอยู่แล้วค่ะ ลูกค้ามาจัดตัวแร็ค JP Rack นะคะ เป็นงานตะแกรงเหล็กเนาะ สั่งผลิตของร้านเจริญประดับยนต์เช่นเคยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่เป็นสายแบกนะคุณพี่ เน้นบรรทุกนะคะ เน้นแข็งแรงใส่ได้แบบจุกๆนะคะ วัสดุเขาเป็นเหล็กแข็งแรง พื้นตะแกรงหนาเลยค่ะ แล้วก็หลักๆจะมีทั้งหมด สี่ ไซส์ให้เลือก แต่ว่าไซส์ที่ลูกค้านิยมติดตั้งหลักๆ ก็จะมีประมาณ สอง ไซส์นะคะ ก็คือไซส์ที่ใส่กับรถ เจ็ด ที่นั่งจะประมาณเมตรห้าสิบเซนสำหรับความยาวนะคะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็คือประมาณเมตรสิบเซนก็จะใส่กับรถ สี่ถึงห้า ที่นั่งไซส์ปกตินะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเอาไปใส่กับรถอะไรนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยสำหรับตัวแร็คนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกเนาะ แต่ถ้าใครเน้นประหยัดแล้วก็เน้นแข็งแรงด้วย รุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวถาดนะคะ ด้านหน้าเราจะมีแผ่นตรงนี้ให้ด้วยนะคะ โลโก้ JP Rack แบบนี้เลยจ้ะ อ่า แล้วก็จะมีตัวยึดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใส่กับรถอะไรคุณพี่ อย่างคันนี้ใส่กับตัวที่มีราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นตะขอตัว ยู ยึดกับตัวคานขวางแบบนี้ได้เลย สามารถใส่ได้โดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ แล้วก็ใส่ก็จะค่อนข้างแมทกับรถเจ็ดที่นั่งประมาณนี้เลยจ้ะ ใครสนใจนะคะ ตัวแร็คเรามีให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือบางรุ่นของหมดนะคุณพี่ เอาเป็นว่าถ้าสนใจนะคะ แนะนำว่าสอบถามก่อนนิดนึงเนาะ เพราะว่าหลักๆเลยตัวแร็คเรามีงานสั่งของที่ร้านเอง ซึ่งคุณพี่หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะคะ เป็นงานสั่งของร้านเจริญประดับยนต์ เป็น signature เป็นกิมมิคของเรานะคะ สำหรับแบรนด์ Toptimum แล้วก็ตัว JP Rack มีให้เลือกทั้งแบบอลูมิเนียมแล้วก็แบบเหล็กนะคะ ชอบแบบไหนใช้งานประเภทแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยใช้งานแร็คหลังคามาก่อน อยากได้คำแนะนำนะคะ ตัวนี้สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย นอกเหนือจากตัวแร็คหลังคาก็จะมี accessory อย่างอื่นที่ใช้สำหรับตัวแร็คก็พวกตะข่ายคลุมกระเป๋ากันน้ำนะคะอ่าตัวนี้ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาติดหน้าร้านจะให้จัดส่งเนาะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ แต่ว่าสินค้าจะไม่มีเก็บปลายทางนะ จะต้องขออภัยจริงๆเนาะ แต่ว่าสามารถเช็คกับเครดิตที่ร้านได้เลยนะคะ สั่งจริงส่งจริงมีหน้าร้าน แล้วก็แกะเช็คสินค้าทุกชิ้นนะคะ ก่อนจัดส่งถึงมือลูกค้าแน่นอน ไม่ต้องกังวลว่ากลัวได้ของไม่ครบ ได้ของไม่ตรงสเปคนะคะ เราดูแลให้ ส่งรูปทุกขั้นตอนให้ลูกค้าเลย รับรองว่าถึงมือจากที่ร้านเนี่ยเป็นยังไงที่ถึงมือลูกค้าก็เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็สินค้าไม่เคยชำรุดเสียหายจากการจัดส่งนะคะ เรทเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณพี่ส่งเนี่ยก็คือไม่เคยชำรุดเลยนะคะ แล้วก็ของไม่สูญหายแน่นอนเนาะ เราใช้ขนส่งคุณภาพนะคะ ก็คือติดตามได้ไม่ต้องกังวลว่าของจะสูญหายระหว่างขนส่งเนาะ ใครสนใจนะคะสำหรับตัวสินค้า หลากหลายนะคะ ช่วงนี้ใครมี plan จะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ แร็คหลังคาเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์ยังสั่งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปด้วย แล้วก็อยากจะเดินทางพร้อมกับครอบครัวนะคะ ก็สามารถสั่งได้หมดเลยนะคะ สินค้าก็คือตรงรุ่นตรงสเปคตรงปกแน่นอนค่ะ จริงๆเรามีในส่วนของ Revo อีกคันนะคะ คันนี้ลูกค้าใส่ในส่วนของงาน roll bar นะคะ แล้วก็จะมีกันชนท้ายรวมถึงตัวคิ้วล้อดำหน้าแถบแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งเดี๋ยวเหลือเก็บงาน แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะไลฟ์ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อัปเดตคร่าวๆสำหรับงานช่วงรอบบ่ายสามประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานบอกให้มันตัด